กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะของ7สำนัก7อาจารย์นะครับผม นะครับ7สำนัก7อาจารย์ของพ่อใจดีนะครับ ผลงานที่ผ่านมาก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเสียใจ มันก็เป็นธรรมดามีเข้ามีหลุดบ้างพี่น้องแต่ก็ยังดีเข้ามาตรงๆบ่ต้องกลับพี่น้องนะครับเนาะสำหรับแนวทาง7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับ ก็ยังมี60นะครับกับ21ตรงๆพี่น้องนะครับ ไม่ต้องกลับ นะครับนะ ส่วนที่อาจารย์เพิ่นรุดเพิ่นก็ได้แก้ไขติดตาม แก้ไขทันทีทันด่วนพี่น้องเพื่อสิเอามาให้พี่น้อง พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับในการ ติดตาม นะครับเพิ่นบ่ให้เสียโอกาสบ่ให้เสียเวลาพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ แนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องตัวใดเพิ่นรุดตัวใดเพิ่นบ่เข้าเพิ่นฟ้าวแก้ไขทันทีทันใดทันทีทันด่วนให้พี่ให้น้องนะครับ สูตรของเพิ่นมันเป็นจังซั่นพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปติดตามแนวทางของปู่ทองเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของปู่ทองพี่น้องเพิ่นสิเอาหยังมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปพิจารณาพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อใจดีสิได้ไปใส่วันที่ให้ซะก่อนพี่น้องมันสิหลงสิลืมนะพี่น้องเนาะนะครับ วันที่7เด้อนะครับใส่แว่นตาจักแป๊บหนึ่ง วันที่7ที่7มีนาพี่น้องนะครับมีนาคม นะครับมีนาคม2568เด้อนะครับ2568นะครับ ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนาปู่ทอง ลาวพัฒนาปู่ทองเนาะ ลาว พัฒนา นะครับปู่ทอง ปู่ทองเมื่อคืนนี่ก็แตกพี่น้อง21ตรงๆเด้อ ปู่ทองนะครับ เมื่อคืนผลงานของปู่ทองก็แตก21ตรงๆเลยเด้พี่น้องนะครับบ่แม่นว่า อันนั้นเลยพี่น้องแน่นอนที่สุดเด้แนวทางของเพิ่นนะครับเนาะ กำลังลุ่งกำลังมาพี่น้องนะครับเนาะ กำลังเข้าฝัก พี่น้อง วิ่งบนล่าง จังใดพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนพี่น้อง ขนาดเพิ่นไปไสมาไสเพิ่นก็ยังขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้องคือเก่านะครับเนาะ สำหรับแนวทางเนาะ ให้พี่ให้น้อง ได้จดจำสิ่งดีๆไว้พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ สิ่งที่เพิ่นให้มาเฮาก็สมควรตอบแทนเพิ่นบ่ นะครับแค่กดไลค์กดแชร์มันบ่เมื่อยดอกพี่น้องเอามือจิ้มเข้าไปยกมือขึ้นไปแค่นั้นแหละพี่น้อง นะครับ ปู่ทองวิ่งหยังพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งมาพิจารณาไปพร้อมๆกันว่าปู่ทองวิ่งหยังเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ทองวิ่ง7 8นะครับ นี่คือปู่ทองพี่น้องวิ่ง7กับ8ได้พี่น้องเด้อนะครับ วิ่ง7กับ8อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อ นะครับ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเอา มักกะจัดขัดกับผ่านบ่ว่ากัน นะครับเนาะแนวทางมีเขามีหลุดคือวานล่ะอยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณา มัก กะจัดพี่น้องขัดกะผ่านนะครับผม เอาพี่น้องครับมาเบิ่งแนวทางปูเพิ่นจับคู่ยังไง นะพี่น้องเนาะ แนวทางเพิ่นจับคู่ยังไงครับไปเบิ่งกัน นะครับ จับคู่ของปู่ทองเด้อพี่น้องนะครับเนาะ จับคู่ของปู่ทองนะครับ7 4พี่น้อง7 5พี่น้อง นะครับ7 6พี่น้อง 7 9พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของปูจับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะ นะครับ จับคู่ให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ เสร็จสับเรียบร้อยชุดที่1พี่น้องมาเบิ่งชุดที่2พี่น้องนะครับปูเพิ่นจับยังไงเนาะ นะครับ8 2 8 3 8 4 8 5พี่น้องนี่ครับนี่คือแนวทางของ ปู่ทองพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ นะครับมาเบิ่งกันพี่น้อง วันที่7มีนาคม2568ลาวพัฒนาปู่ทองได้พี่น้องเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่าง7กับ8พี่น้องนะครับเนาะ นะครับจับคู่ให้ นะครับ7 4 7 5 7 6 7 9พี่น้อง8 2 8 3 8 4 8 5พี่น้องนี่คือแนวทางของปู่ทองได้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี่เพิ่นก็แตก2 1ตรงๆได้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่ทองไว้แคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานงวดวันศุกร์ที่7มีนาคมพี่น้องนะครับเนาะขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยมีความสุขร่ำรวยเงินทองกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ